สวัสดีครับ วันนี้มีพาเพื่อนมาเที่ยวกันที่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ในทริป สอง วัน หนึ่ง คืนนี้จะมีที่ไหนเด็ดที่ไหนดีตามไปดูกันเลย น้ำตกเหวสวัสดิ์เป็นน้ำตกที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่มีความอุดมสมบูรณ์และสวยงามมากๆ บรรยากาศสดชื่นเย็นสบาย และที่สำคัญน้ำเย็นมากๆอีกด้วยนะครับ หลังจากที่เราเดินไปกับน้ำตกนะครับระยะทางเกือบ หนึ่ง กิโลแน่ ซึ่งฟังก์ชัน Walk ที่เราเลือกนะครับก็จะโชว์ระยะทาง ระยะเวลา อัตราการเต้นของหัวใจ และค่าสถิติต่างๆนะครับ วันนี้มิกเดินไปเกือบ สี่พันเก้าร้อย แน่แต่ตอนนี้เราไปปั่นจักรยานกันต่อดีกว่านะครับ ตอนนี้มิกมาอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำสายสอนนะครับ ซึ่งเราสามารถมานั่งปิกนิกหรือชมวิวที่นี่กันได้นะครับ บรรยากาศดีวิวสวยมากๆนะครับ และที่นี่ยังเป็นสถานที่ยอดฮิตที่ผู้คนนิยมมาถ่ายรูปกันอีกด้วยนะครับ และวันนี้มิกมากับนาฬิกาอัจฉริยะ Garmin Fenix หก Pro Solar ที่มีฟังก์ชันที่น่าสนใจหลายอย่าง เช่น การออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นเดิน วิ่ง เดินป่า หรือปั่นจักรยาน ซึ่งเราสามารถใช้ฟังก์ชันผ่านแอปในนาฬิกาได้เลย โดยสามารถวัดค่าสถิติ ค่าสุขภาพ หรืออัตราการเต้นของหัวใจที่ข้อมือได้อีกด้วย การแจ้งเตือน notification การเปิดแมป เปิดแอปฟังเพลง และที่โดดเด่นของรุ่นนี้คือ Solar Tech การชาร์จแบตด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ที่จะช่วยให้แบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้นถึง สิบสี่ วัน ไม่ว่าเราจะออกเดินทางไปที่ไหน สามารถทิ้งสายชาร์จไว้ที่บ้านได้เลยครับ ทริปเที่ยวเขาใหญ่ สองวัน หนึ่งคืนในครั้งนี้ ถือเป็นอีกทริปที่มิกได้พาร่างกายมาพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติ ได้ปั่นจักรยาน เดินป่า หรือทำกิจกรรมต่างๆที่ตัวเองชอบ บอกเลยว่าธรรมชาตินี่แหละเยียวยาเราได้จริงๆ